뭐 하냐?
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะเล็กกับโอป้าก็จะมาตอบคำถามหรือว่าเป็น Q&A ที่แบบคนทางบ้านนะคะ อยากรู้นะคะเกี่ยวกับโอป้านะคะโอป้าเองความคิดของโอป้าต้องบอกก่อนว่าภาษาที่ใช้สื่อสารจะเป็นภาษาที่เล็กกับโอป้าเข้าใจกันเท่านั้น ไม่จะพูดทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยอีสานบ้าง แล้วก็ ภาษาเกาหลีบ้าง แต่ก็จะเป็นศัพท์แสลงทั้งหมดนะคะ จะไม่ได้ยึดหลักตามไวยากรณ์หรือว่า verb to be อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ยึดขนาดนั้นนะคะ ก็คือสื่อสารเข้าใจ โอเค เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยค่ะโอป้า
에?
<laughs> First question โอเค
오케이.
ครั้งแรกที่เจอกันโอป้ายังจำได้ไหม ที่เจอกันกับเล็กนะ First time we meet,
음.
you remember
음.
about talking?
Talking? We 같이 이렇게 채팅했어요. 채팅 and 같이 카페 가자. 카페에서 보자. So 카페
Why <laughs> talking?
렉키 green tea order. But <laughs> really just tea. Lecky want green tea latte, but boss give to Lecky just green tea. So Lecky sleep.
โอป้าบอกว่า
So
วันแรกเราก็คุยแชทกัน แล้วก็นัดเจอกัน ไปร้านกาแฟแม่นบอแต่ว่าโอป้าบอกว่าเล็กอะไปรอร้านกาแฟแล้วทีนี้เหมือนแบบ ไปสั่งชาเขียว ไปสั่งชาเขียวแต่ไม่ได้ชาเขียว <laughs> ได้แค่น้ำชาก็คือน้ำชาดอกไม้อะเป็นน้ำเปล่าน้ำฮ้อนแล้วก็ใส่อันดอกไม้ดอกไม้ร้อยร้อยถึงมันเป็นชาเขียว เออ มันไม่ใช่ชาเขียว and
And just 같이 데이트?
อ่ะไปเดทไปเดท
Driving, many driving,
นั่งรถขับรถ
good view,
อืม
weather.
อากาศดีมาก
Just first time, so good.
ออกเดทก็คือออกเดทแบบ
Funny.
Korea style นั่นแหละ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ โอเค <laughs> โอเค ไปข้อที่สองกัน คิดจะจริงจังหรือเปล่า First time โอป้า thinking อ่ะจริงจังใช่
จริงจัง จริงจัง 오빠 heart everybody จริงจัง
อ่า
อ่า
ใจของโอป้าก็คือจริงจังกับทุกคนอยู่แล้วเออ
อืม But I just I find
อืม
really love.
ฉันแค่หารักแท้เออรักแท้เฉย
อ่ะ อืมจริงจัง
ๆอืมจริงจังก็คือจริงจังตอนแรกก็คือจริงจังเลยนางบอกโอเคข้อที่สามนะคะ
딱
ตอนไหนที่รู้ว่ารัก When Oppa have a feeling love me on J
I don't know
ไม่รู้
how can
ไม่รู้
just
อืม
이렇게 just come lucky
อืม
and 이거 뭐지 lucky? 이거 word? 이렇게
อ่า
왔어.
เข้าใจเข้าใจ
Thai language 뭐야?
เหมือนมันเป็นความรักที่ slowly slowly เล็กกี้คำใช่ไหม
Wow.
อ่า
Just
ก็เหมือนว่าเล็กเล็กอะเข้ามาในชีวิตเขาแล้ว
lucky is water.
เหมือนเป็นน้ำ
아,
<laughs> เหมือนเป็นน้ำในชีวิตเขาใช่ไหมโอปป้า is a tissue
오빠 tissue.
เออ เออโอปป้าเป็นเหมือนทิชชู่แล้วเล็กก็เป็นน้ำก็ค่อยๆซึมซึมเข้าไปในทิชชู่อะไรอย่างนี้
And lucky everyday smile
อ่า
and 같이 funny time. So just first time and 같이 date and every day,
เอา
every day happy. <laughs>
진짜
Shy?
กูเขินอยู่ได้ล่ะเห็นว่ากูเป็นแท็กซี่ก็ได้โอป้าบอกว่าเออเล็กอะยิ้มทุกวันเป็นคนสนุกอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเอออยู่ด้วยทุกวันก็มีความสุขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมข้อห้าไปที่ข้อสี่กันไปที่ข้อสี่กันนะคะยากไหมสำหรับการใช้ชีวิตคู่how about คัจิ life hard 우리 같이 life
Hard.
Hard 같이 life
아, <laughs> English is so hard.
아, 괜찮아. Talking.
몰라. 아,
음,
we now just marry license
음,
있어. We have just like marry license. But we 같이 thinking we no marry.
음,
Just 같이 live and now 같이 love and 같이 everyday date and we want to 같이 go back Thailand and marry festival and 같이 lucky 엄마, lucky May meet and 같이 사디카
음, 음.
and give me lucky.
And 같이 funny time,
อืม
very festival,
อืม
and
하드 같이
just live hard because tiger Korean guy, culture 조금 different
อืม อืมวัฒนธรรม
맞아요? Little different.
โอปป้าบอกว่า คือตอนเนี้ยก็จดทะเบียนสมรสกันแล้วแหละแต่ว่า
쏨땀 girl.
<laughs> ก็เหมือนว่า <laughs> คิดท่าเดียว ก็เหมือนว่าความรู้สึกอะยังไม่ได้แต่งงานจริงๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้จัดงานแต่งงานใช่ไหม คือเราอะมี plan ว่าจะกลับไปที่ไทย ไปไทยด้วยกัน ไปไหว้แม่พาโอป้าไปไหว้แม่ใช่ไหม นางก็อยากจัดงานแต่งงานให้มันถูกต้องตามประเพณี แล้วก็ไปขอเลยกะจากแม่ด้วยตัวเขาเองอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> แล้วโอป้าก็บอกว่า เออ วัฒนธรรมของเกาหลีแล้วก็ไทยอะยังแตกต่างก็เลยทำให้มันเหมือนมันยากกันอยู่อะมันยากมันอยู่ด้วยกันแบบใช้ชีวิตลำบากอยู่ แต่ว่าก็ค่อยๆปรับตัวกันนะคะ โอป้าบอกว่านี่คือส้มตำ girl ก็คือผู้หญิงที่ชอบกินส้มตำ โอเค ไปที่ข้อ5กัน
음,
มีวิธีเติมความหวานยังไง 어떻게
음.
sweetie love
Sweetie love.
make sweetie love
Wow. <laughs> 오빠
อืม
try just if I holiday,
อืม
I want Lucky 같이 together go outside and good place, good view 같이 because Lucky first time in Korea 맞아요?
อืม
So I want to Lucky many go and many looking good view, good Korean 이렇게 mountain, sea 그 뭐지? River?
อืมอืม
같이 좋아요.
อืม
네.
โอป้าเหมือนบอกว่า
음,
ทุกครั้งที่นางเป็นวันหยุดของนางนะคะ เป็นแบบมีเวลาว่างก็คือจะพาอะไรเงี้ย
음,
ไปออกไปข้างนอกไปเที่ยวก็คือนางอะอยาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกของการมาเกาหลีนางก็จะอยากแบบintroduce หรือว่าแนะนำให้รู้จักสถานที่ที่มันดี
Introduce. 맞아요.
มันดีๆในเกาหลี ก็คือทำให้เราประทับใจให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการ <laughs> เติมความหวาน บางครั้งนางก็จะพาไปกินของอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีโอกาสสำคัญ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่วันสำคัญแต่ว่าก็คือพาไปกินอย่างนี้ตลอดนางจะเป็นอย่างนี้
뭐라고 하는 거야?
<laughs> Just talking 오빠 똑같아요.
뭐, 어,
Everyday 똑같아요.
음. 아, 그리고 and I dream Make good cafe
อื ม
in Thai.
อืมอืม
So Lucky and Opa every time find good cafe.
อืม
So many looking and remember.
ก็ชอบไปร้านกาแฟกันเพราะว่าโอป้าเนี่ยอยากไปทำร้านกาแฟที่ไทยนะคะก็เลยต้องไปอยากไปดูหลายๆร้านหลายๆหลายๆมุมมองหลายๆแบบแล้วก็กลับไทยแล้วก็ไปทำในแบบที่เราชอบกันนะคะก็คือฝันของนางนั่นเอง
Mm, mm, mm.